วันนี้ Way of the Qilin นะ เกมนี้เท่านั้นนะวันนี้ โอ้โห น่าสนใจเหลือเกิน เอ้ย สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผม GHOST SPINER หรือ Ghost น้ำมันสล็อตนะครับ อยู่ในเกม Way of the Qilin นะ เกมในตำนานนะพกงบ10,000เดียวมาขอใจถึงเลยครับ ปั่น bet 100ครับ โอกาสนี้100ครั้งเท่านั้นนะ งบ10,000กับ bet 100นะ เดี๋ยวลองดูครับ โอ้เป็นเกมในตำนานที่ ไหลลื่นยังไงอย่างนั้นนะ แจกดีเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูนะ เพื่อนๆสายทุนหนักเขาบอกให้ มาจัดให้หน่อยครับ โอกาสแค่100หมุนเท่านั้นนะ กับ bet 100นะ มาเดี๋ยวลองที่ bet 30ดูนะครับ เอ้ย auto 30ครั้งนะครับ ขออภัยเด้อ วันนี้นี่ไม่มีการซื้อฟีเจอร์นะ นี่ครับ นี่ครับ ต้องไหลมือเท่านั้นครับ ฟีเจอร์อยากได้ต้องลุ้นเข้าฟรีเองครับ ดูครับ สุด สุด สุดครับ บอกเลยสุดครับ สุด เหลือร้ายครับ เหลือร้าย โอ้โห บรรดาเฮียอย่ารอช้าครับ โอ้โห ตามมาให้ไวครับ โอ้โห กดไปแป๊บเดียวครับ โอ้โห คูณไป 60 กว่าเท่า สุดครับ สุดครับ ปักหมุดไว้บนคอมเมนต์นะ ก็อย่าลืมตามเข้ามาดูตามเข้ามาเล่นดูนะ สวยงามครับ โอ้ ถุงแตกสวยครับ ไหลต่อไหม โอ้โห ไหลดีจริงๆ โอ้โห ยังไหลต่อจะบ้า เฮ้ย โอ้ไปต่อแบบไม่หยุดครับ วันนี้ Way of the Qilin นะ เกมนี้เท่านั้นนะวันนี้ โอ้โห น่าสนใจเหลือเกิน เอ้ย โอ้โห เลิกเลยได้ไหมครับ โอ้โห ดีเหลือเกิน โอ้ นี่ปั่นได้ โอ้โห ยังไม่ถึง30หมุนเลยครับ โอ้โห เอาเรื่องจริงครับ กิเลนวันนี้ โอ้โห ไหลได้ประทับใจแล้ว โอ้โห สุดๆ โอ้โห เห็นฟีเจอร์แล้วอยากจะ ไม่ยุ่งดีกว่าครับ โอ้โห หมุนธรรมดาก็แตกดีขนาดนี้แล้ว จะไปซื้อฟีเจอร์ทำไมนะ ให้มันเสี่ยงเนาะ ไม่เอานะ โอ้ ไหลๆ อย่างนี้ก็เพลินแล้ว เพลินตากับเกมกิเลนนะ ปักหมุดไว้บนคอมเมนต์แล้วนะ สมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำครับ สมัครด้วยตัวเองได้ง่ายๆเลยนะ หรือจะให้ทีมงานคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงก็ได้เช่นกันเด้อ อยู่ในเกมกิเลนกันก่อนนะ โอ้โห สุดๆครับ บอกเลยว่าสุดๆครับ มาอย่างนี้นี่ โอ้บวกแน่นอนนะ โอ้ถ้าไม่ทะลึ่งทำอะไรพิเรนนะ ไหลๆก็ปั่นนอกเนี่ยครับ ปั่นนอกเพลินๆฟินแล้ว แค่นี้ เพื่อนๆที่เล่นอยู่นี่เปลี่ยนเกมมาให้ไวนะ วันนี้กิเลนนะ ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อครับ ไปต่อ ขอไหลๆ โอ้ย โอ้สวยสดจริงๆครับกิเลนวันนี้ มา 30 ครั้ง โอ้นี่หมุนไปหมุนมานี่ หมุนเพลินแล้ว โอ้โห ไม่ได้ดูทุนแล้ว แตกดีอย่างนี้ครับ โอ้โห ไม่ต้องมองครับกำไรแน่นอน เริ่มจะไม่ค่อยไหลแล้ว พูดปุ๊บไหลปั๊บหรือเปล่าครับ ควีนต่อ อู้ เต็มกระดานดีจริงๆครับ โอ้โห สุดสะเดา สุดสะเดา เร้าใจสุดๆครับ งานกิเลนวันนี้ไม่ผิดหวังนะ เกมใหม่พักมันไปก่อนนะ โอ้วันนี้ต้องกิเลนครับ ควีนต่อแรก เอ้ย 10-3 โอ้โห ยังไม่เข้าล็อก ไม่เป็นไรครับ ยังไงครับ ไปครับ ถุงไปต่อ ไปต่อนะ โอ้โห ไหลดีครับ เกมกิเลนก็จริงๆนี่เป็นเกมที่แจกไม่ได้หนักอะไรนะ แต่ว่า ต้องคูณไหลดีๆนะเนี่ยถึงจะแจกแบบ สนั่นนะ โอ้โห ใช้ได้เลยครับกิเลนวันนี้ ฮะ 10 ตาสุดท้าย ขอกำไรแบบเพลินๆนะ มีในมือแน่นอนนะกำไร 5,000 นะ โอ้ลงทุนไป10,000 เดียวเท่านั้นนะ เล่นแป๊บเดียวครับ เห็นผลนะกิเลน บอกเลยไม่มีผิดหวังครับ เจ้ากิเลนวันนี้ โอ้โห โอ้จ้องจะไหลอย่างเดียวเลยครับโอ้ใช้ได้ครับโอ้โห โอ้ย นิ่มๆนะวันนี้ขอมาแบบ นิ่มๆเบาๆครับ มาอีกสักนิดดีกว่าอีกสัก30ครั้งดีกว่ามันยังไม่ค่อยสาใจเท่าไหร่ครับ ไหลดีอย่างนี้นะโอ้ไม่กลัวครับ เล่นยังไงก็ปังครับวันนี้กิเลน อาจจะบวกเพิ่มได้หรือเปล่าแค่นั้นนะ แต่ดูทรงแล้ววันนี้ไม่มีลดนะกำไรล้วนๆนะกิเลน ไป แตกสวย โอ้ผลักมายากเหลือเกินนะ อุ้ย นึกว่าจะไหลต่อนะเมื่อกี้ นี่ได้ยาวอีกสักนิดนี่อาจจะได้ลุ้นเข้า scatter เหมือนกันนะ ตอนจริงเราก็เริ่มปั่นมาสักพักแล้วนะ ขอไหลดีๆอีกทีนะ จะประทับใจอย่างยิ่งนะ โบบามาครับโบบามา สวยวายแตกครับสวยครับ กระดานหายครับอย่างนี้ โอ้ยวางสลับฝั่งไปนิดนะ โอ้ 2 3อ่ะ10ทีสุดท้ายครับ ถ้าเริ่มไม่ค่อยไหลแล้วก็ อาจจะขอพักก่อนนะ ยังไงครับ แตกต่อไหม สวยขอถุงทองโอ้ถุงทองมาแล้วนะ บะมาโอ้นิดเดียว โอ้ได้ลุ้นได้ลุ้นโอ้โหสวยงามนะวันนี้กิเลนโอ้ประทับใจมากครับถ้าชื่นชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวนี้GHOST SPINER ไปก่อนครับบ๊ายบาย